ขอบพระคุณสำหรับทุกๆรางวัลน้ำใจนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเนี่ย เพลงเพราะไหมจ๊ะ เพลงเมื่อกี้ เพราะ เพลงเอ่อสั่งรักฝากดาวของแม่พึ่งนะคะ ฟังครั้งแรกเนี่ยหนูรู้สึกว่าเพลงนี้เพราะมากนะคะ เพราะว่าค่อนข้างมีลูกเล่นที่แบบน่าสนใจนะคะ มันมีเอ่อคำว่าเออเออ เออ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  โอ้ร้องได้ด้วยเหรอคะ อ่าลูกเอื้อนลื่นไหลเลยคนสุพรรณนี่เขาว่าเสียงหวานหวานจริงไหมจ๊ะ ไม่เอาคนเมืองกาญอ๋อคนเมืองกาญทั้งสองคนเลย เขาบอกว่าคนสุพรรณเนี่ยเสียงหวานนะคะแล้วก็ปากหวานจริงไหมจ๊ะ จริงหรือเปล่า เพราะว่าเห็นใน ติ๊กต็อก นะคะเขาบอกว่ามีเขียนเอ่อป้ายอะค่ะ เคยเห็นไหม ที่เขาเขียนว่าขับอะไรค่อยๆขับรถนะจ๊ะที่รัก ไม่รู้ว่าเคยเห็นกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าหนูเคยเห็น แม่อยากฟังเพลงอะไรกันไหมคะ อะไรนะคะ ไม่ขันหมาก ไม่ขันหมาก ขึ้นยังไงเนี่ย เออยังไงล่ะ เออยังไงล่ะ มันมันขึ้นเออยังไง ลืมแล้วเมื่อกี้เอออันเมื่อกี้มันก็เลยแบบ มันต้องมีดนตรีอะค่ะ ขึ้นยังไงนะ อ๋อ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 ได้แล้วค่ะ เออ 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 เสียงเขา ได้ฟัง วังเวงเออ แวว สิ้นหวังแล้วรักเรา จึงเศร้ามอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานองเออ ชะเง้อมองโออนา แทบขาดเออ ใจ ขอบคุณจ้า ร้องเพราะให้ติ๊บ ขอบคุณค่ะ แถมให้ห้าสิบตังค์ด้วย ห้าบาท หกบาท เจ็ดบาท เจ็ดบาทห้าสิบสตังค์ ขอบคุณค่ะ โอ้โห เจอกันที่ไหนคะเนี่ย เจอกันที่ไหนคะเนี่ย วัดป่าเลไร อ่า แม่แม่ทำไมนั่งไกลกันจังเลยอะคะ ตรงเนี้ยเว้นไว้โอ้โห เตะตะกร้อได้เลยนะคะตรงเนี้ยเล่นวอลเลย์บอลได้หนึ่งยกเลยเนี่ย มันมันไกลมากอย่างนี้นะคะอ่าแล้วเวลาเล่นการแสดงเนี่ยหนูคิดว่ามันสนุกได้น้อยนะคะการที่เราอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันได้เห็นหน้าอะไรเงี้ยชัดกว่าทั้งเสียงทั้งระบบอะไรเงี้ยด้วยแต่ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไร ก็อยากฟังเพลงอะไรอีกจ๊ะ partner เบอร์ห้าไหนจากตรงไหนคะเนี่ย เสียงอยู่ตรงไหนอ๋อตรงนู้นเราก็มองหาจากตรงนี้ได้ได้ได้สักเจ็ดคำอีกเจ็ดคำนะคะ พอแฟนแต่งงานฉันเลยอ๋อไม่ใช่ partner เบอร์ห้า เราก็ อ๋อนี่มันเกียรติห้องเบอร์ห้าใช่ไหม เขาเป็นคนตลกจริงๆไม่ได้แกล้งนะคะแต่ว่าจำผิดจริง <laughs> มันมันขึ้นว่ายังไงนะคะครู จาก จากมาลาบอย ฉันลอยตามวาสนา ต่อไปนี้ partner มา ฝันเพลินเหินลมเหมือนดังดาวลอย เลิกไปแล้วคนพอแล้วเหรอคะ เลิกไปแล้วคนกลางคืนทนกล้ำกลืนน้ำตาปลอย คนก็พลอยเหยียดยัน เงินที่มีซื้อกินวันวันมันด่างดำด้วย ฟองเบียร์ เสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ